สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม Jack FATHER MAN นะครับเผาถ่านขายวันละ 1,000 บาทครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป EP ที่ 94 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมจะนำเตา ขนาด 3,200 ลิตรตัวนี้นะครับส่งที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็จะมี 2 ใบนะครับใบแรกไปจังหวัดอุดรใบต่อไปก็ ชลบุรีนะครับ สำหรับตัวนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับประกอบ ชิ้นส่วนทุกอย่างแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้เช้า นะครับ รถเฮียบก็จะมา รับเตานี้ส่ง ครับตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างตรวจเช็ค อุปกรณ์ต่างๆว่าครบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าเดินทางแล้ว ไม่เรียบร้อยก็ต้องเสียเวลา วิ่งไปวิ่งมานะฮะ ก็โอเคครับตรวจสอบแล้วก็เรียบร้อยครับ ระบบน้ำส้มควันไม้ ท่อแก๊สท่อน้ำมันตะแกรงต่างๆก็เตรียมเรียบร้อยนะครับ สำหรับการนำเตาออกนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าฝนมันตกนะครับปกติจะเข้าทางหน้าบ้าน ทีเนี้ยฝนมันตกตรงนั้นเละนะครับต้องเข้าทางหลังบ้านซึ่งเป็นซอยแคบๆวันนี้จะเป็นรถ10ล้อเฮียบนะครับมายก แล้วก็คันมันใหญ่มากมันเข้ามาในโรงไม่ได้นะครับนั้นเราต้อง เอาล้อใส่เตาเข็นออกไป ให้เฮียบดึงขึ้นได้นะครับก็ทุลักทุเลอยู่ นะถ้าเป็นเฮียบเล็กก็น่าจะเข้ามาได้นะครับ แต่นี่พี่เขาบอกว่าเฮียบเล็กมันไม่ว่างต้องเอา10ล้อมานะครับ แต่แกก็ขับรถเก่งมาก เข้ามาในซอย ครับสุดท้ายก็ ยก ลอยข้ามบ้านไปเลยครับ ฝั่งนี้จะมีต้นมะม่วงแล้วก็ มีอยู่ช่องทางหนึ่งก็คือ ยกข้ามหลังคาบ้านไปเลยนะครับ ก็ถือว่า ทุลักทุเลอยู่ครับแต่ก็ออกไปได้นะครับ แล้วเมื่อคืนมันมีฝนตกด้วยก็ ค่อนข้างจะ เละนิดนึงนะครับ แต่ก็มาได้ โอเคลำบากเหมือนกัน หน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าเป็นทางหน้าบ้านก็ขับรถเข้ามาจ่อเลยครับไม่ยากขนาดนี้ ก็เรียบร้อยครับ สามารถเอาเตาขึ้นรถได้แล้วนะครับ ก็โอเคตัวนี้ก็เดินทางไปจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็จะ เดินทางไป test ให้ด้วยครับผมจะ test เตาให้ลูกค้า เพราะว่าถ้าส่งเตาไปแล้วไม่ไป test ให้ลูกค้าลองเองมันก็ อาจจะเสียเวลาไม่เข้าใจ อาจจะเป็นเรื่องยากของลูกค้าที่ไม่เคยเผาเลยนะครับฉะนั้นผมต้องเดินทางไปทำให้ดูเลยนะครับจะได้รู้วิธีการต่างๆจะได้ทำได้ง่ายครับครั้งต่อไปก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ครับตอนนี้เตาก็มาถึงที่ จังหวัดอุดรแล้วนะครับสังเกตว่า พี่เขาบอกฝนเทลงมาอย่างหนักเลยเมื่อคืนนี้โอ้โหดูเละเลยครับ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานนะครับเป็นโรงงาน มีหลังคาสูง ก็โอเคแล้วครับหลังคาอย่างนี้นะครับ มาถึงก็พี่ๆเขากำลังจุดเตาอีกเตาหนึ่งนะครับแกมีเตาอยู่แล้วนะฮะ ก็กำลังจุดกันผมก็มาถึงปุ๊บ มาถึงอยู่5 โมงเช้านะครับก็เริ่มจุดเลยนะครับ ผมมีหน้าที่ จุดไม้ขีดนะครับพี่เขาเอาไม้ ใส่เข้าไปในเตาเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงก็ไม่มีอะไร ผมก็แค่ จุดไฟเท่านั้นเองนะครับ ไม้ที่นี่จะเป็นไม้ยางพาราครับ ค่อนข้างจะหมาด เห็นเจ้าของเขาว่าตัดมาก็ยังมียางอยู่ครับแต่ในเตานี่ก็คือ ทิ้งไว้ประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วล่ะนะครับ แต่ไม้ก็คือทยอยมาทยอยมาก็จะเร่งเผาคล้ายๆจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยครับ ไม้ก็ค่อนข้างหมาดอยู่ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าฝนตกแรงนะครับความชื้นอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างจะเยอะ แต่กลางวันนี้แดดจ้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจุดเตานะครับเริ่มจุดเตา5 โมงนะครับ สำหรับฟืนก็จะชื้นนะครับก็หาเศษเล็กๆมาช่วยก่อนตอนเริ่มต้นจุดนะครับ นี่ครับฟืนจะเป็นไม้ยางนานะครับ พี่เขาบอกว่าเพิ่งเอามาลงเมื่อวานนี้ แล้วก็ตัด เป็นท่อนๆไว้ให้นะครับก็เตรียมพร้อมได้ดีมากเลยครับขนาดของฟืนเนี่ยกำลังดีเลย แต่ว่ามันหมาดเกินไปครับ นี่ครับเป็นไม้ยางนาที่ออกจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนให้ อันนี้ถ้าตากทิ้งไว้ให้มันแห้งนะครับน่าจะ โหมไฟได้แรง แต่ถ้าชื้นอย่างนี้ มันมีความชื้นเยอะครับไฟมันจะไม่โหม ครับเนี่ยไฟมันจะไม่โหมแรงแล้วทำให้เตาเราร้อนช้านะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมจะใช้น้ำมันช่วยด้วย ถ้างั้น ความร้อนน้อยแล้วมันจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับกว่า เราจะไล่ความชื้นของไม้ออก ไปได้จนแก๊สคายนะครับนั้นผมก็ต้องใช้น้ำมันช่วยแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันนี่ <laughs> ก็คงแย่ <laughs> ก็ฝนก็เป็นอุปสรรคนะครับทุกที่ในเรื่องการเผาถ่าน แต่ถ้าไม้เราเก็บไว้ดีๆมีหลังคาหรือว่าคลุมไว้ดีๆก็ช่วยได้เยอะนะ ไฟก็ ระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงว่าแรงมากถ้าไม่มีน้ำมันมันก็แค่เอื่อยๆ มันทำให้เวลาเรายืดออกไปอีกนะครับ ตอนนี้จุดมาประมาณชั่วโมงกว่าๆอุณหภูมิก็มาอยู่ที่50องศานะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆจุดเตาลักษณะนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ไฟก็ไม่ค่อยแรงนะครับไม่ค่อยแรง เกิดจากฟืนที่เปียก ชื้นฝนแล้วก็มันหมาดเกินไปนะครับ แต่พี่เขาก็เตรียม ให้อย่างดีเลยนะครับตัดเป็นท่อนเป็นท่อน ก็ถือว่า โอเคเลยถ้าได้แดดสัก อาทิตย์2อาทิตย์นี่ฟืนนี้ก็จะดีมากเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศการจุด แดดเปรี้ยงเลยครับ ควันก็ นิดหน่อยครับประมาณนี้ จุดเตาคนข้างนอกก็ไม่รู้ว่าเราเผาถ่านนะฮะ มองมาก็ปกติแล้วครับ บรรยากาศดีครับช่วงเช้า แล้วก็มีลมเย็นๆตรงนี้นะฮะ โรงนี้หลังคาสูงมากงั้นไม่กระทบกับ หลังคาเลยครับความร้อนแค่นี้นะฮะ นี่ครับคนจุดเตาก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยรอเวลานะครับ ใส่ฟืนแล้วก็ ชิวๆนะครับไปเรื่อยๆ เผาถ่านแบบนี้ก็ง่ายครับง่ายมันไม่ได้เหนื่อยอะไรมาก ก็นั่งเล่นไปอย่างนี้ครับใส่ฟืนไปทีละหน่อยนะครับ ตอนนี้พี่ๆเขาก็ไปหาฟืนที่มัน พอจะแห้งหรือว่าเล็กๆมาให้ช่วยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าใช้ไม้ยางนาที่เตรียมไว้ให้อย่างเดียวมันไม่แรงนะครับ เนี่ยอย่างที่ใส่เข้าไปท่อนเนี้ยมันไม่ลุกเป็นไฟนะมันดำแบบนี้ มันไม่โหม ถ้าไฟไม่โหมอุณหภูมิเราก็ ไม่แรงนะครับไม่ร้อนช้าเตาก็จะติดช้า แต่ถ้าไฟแรงๆก็ไม่นานนะครับช่วยได้เยอะเลยถ้าไฟแรงๆ <coughs> ก็จุดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผมต้องใช้น้ำมันช่วยจริงๆว่าจะใช้น้ำมันนิดเดียวมันไม่ได้ครับมันต้องใช้ยาวเลย จนเตาจะติดนะครับ อุณหภูมิก็ยัง เคลื่อนไปหน่อยหนึ่งนะครับจะขึ้นไปที่100องศาแล้วนะครับ ค่อยๆไปครับค่อยๆไปเรื่อยๆ น้ำมันก็ ดีว่าที่นี่เป็นโรงงานนะครับมีน้ำมันค่อนข้างเยอะมีรถไถรถแมคโคร10 ล้อนะครับน้ำมันเครื่องแกเยอะมาก เตรียมไว้ให้พร้อมเลย อันนี้ก็จะเป็นร่องรอยการเอาเตาลงนะครับ ก็ค่อนข้างจะเละ มือก็ เปื้อนนะครับก็จับ จะเป็นท่อน้ำส้มควันไม้นะครับตรงนี้ ถ้าเราอยากได้น้ำส้มควันไม้เยอะก็ใส่น้ำเข้าไป ในช่องควบแน่นตรงนี้ใส่เต็มเลยครับ ส่วนช่องล่างนี้ก็จะเป็นช่องแยกน้ำส้มควันไม้นะครับ วาล์วตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วที่เปิดสารทาพวกน้ำมัน ดินดำๆนะครับทิ้งตอนที่เรา ปิดเตาแล้วก็เปิดระบายทิ้งนะครับ ส่วนวาล์วบนนี้ก็จะเปิดน้ำส้มควันไม้ที่สะอาดนะครับใช้ได้เลยเก็บใส่ขวดทิ้งไว้3 เดือนนะครับใช้ในงานเกษตรอะไรได้ ค่อนข้างเยอะครับ น้ำส้มควันไม้เยอะแสดงว่าไม้ในถังนั้นก็ค่อนข้างจะหมาดนะครับ ชุดเก็บน้ำส้มควันไม้ของผมก็จะมีสองชุดนะครับซ้ายขวานะครับ วาล์วด้านล่างนี้เราเปิดทิ้งตอนที่ ไฟดับเปิดระบายนะครับ ตอนนี้มันยังใสสะอาดอยู่เพราะว่าเราเผาครั้งแรกนะครับ ช่วงท้ายๆก็จะเริ่มมีน้ำมัน ดิน ยางเหนียวๆดำๆนะครับออกมาตัวนี้ก็เป็น วาล์วระบายเปิดทิ้งได้เลยครับ ก็ใช้ง่ายๆนะครับ ก็โอเคครับใส่ไฟไปเรื่อยๆ ไม้มันมีความชื้นครับต้องใช้เวลาไล่นะครับแต่ถ้าไม้แห้งก็เผาง่ายมากนะครับ ฉะนั้นก็ต้องเข้าใจระบบของเตาด้วยนะครับว่าเราใช้ความร้อนไล่ความชื้นเมื่อความชื้นหมด แก๊สในไม้ก็จะออกมาแล้วติดไฟนะครับ ฉะนั้นถ้าความชื้นเยอะก็จะนานมากนะครับ ครับตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นนะครับผ่านไปก็7 ชั่วโมงเลยนะครับ เตาก็คายแก๊สแล้วนะครับ แต่คายแบบนี้ก็ยังไม่ 100% นะครับ ยังต้องเลี้ยงฟืนไว้อยู่นะครับแต่การคายแก๊สแบบนี้ก็อุ่นใจแล้วล่ะครับได้ถ่านแน่นอนนะครับ งั้นผมก็จะใส่ฟืน เลี้ยงไฟช่วยไปก่อนนะครับ เพื่อเอาให้ติดแน่นอน 100% ไม้ค่อนข้างหมาดนะครับ นี่ครับอุณหภูมิมาอยู่ที่350 องศานะครับ ก็7 ชั่วโมงแล้วนะครับงั้นผมจะเลี้ยงฟืนไป อีกสัก1 ชั่วโมงนะครับช่วยไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม้ในถังนั้นผมไม่ได้ใส่เองนะครับพี่ทีมงานเขาใส่ไว้ให้ ก็แก๊สคายมาอยู่แบบนี้ก็น่าจะ 90% แล้วนะครับ <coughs> ครับจริงๆแล้วการเรียงไม้สำคัญมากนะครับถ้าใครที่เผาถัง200 ลิตรอาจจะเจอปัญหาว่า มันคายแก๊สออกมาแล้วมันก็ดับลงไป ติดขึ้นมาสัก30 นาทีแล้วดับวูบนะครับนั่นเกิดจาก เราเรียงไม้ไม่ดีนะครับ มีไม้ใหญ่อยู่กลางๆหรือว่าอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยมันต้องเรียงไม้จากเล็กกลางใหญ่ขึ้นไปข้างบนนะครับอันนั้นจะติดตูมเดียวเลยจะไม่มีดับ แต่ถ้าวูบวับวูบวับดับก็คือการเรียงไม้มีความชื้นที่ ไม่เหมาะสมนะครับ ไม้ใหญ่น่าจะอยู่ด้านล่างหรือกลางๆนะ ปัญหานี้ ผมก็เจอนะครับแต่ก็แก้ปัญหาแบบนี้เรียงไม้ก็คือจบเลยครับพอติดแล้วก็ตูมเดียวเลยทีเดียวนะครับไม่มีวูบวาบ เตาใหญ่ก็เหมือนกัน ลักษณะแบบนี้ที่ต้องเลี้ยงไม้ไว้เพราะว่า พี่ๆทีมงานน่าจะใส่ไม้ ลำดับ อย่างที่ผมบอก ยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เผาได้ครับเผาได้ แล้วก็ ใส่ฟืนเลี้ยงไว้ช่วยมันหน่อยแค่นั้นเองนะครับสัก ระยะหนึ่งมันก็คายแก๊สออกมาปกตินะครับ นี่เตาติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เดินทางกลับเลยนะครับแล้วพี่ๆทีมงานก็ ถ่ายภาพถ่านที่มาเปิดให้ดู ตอนเช้านะครับส่งมาให้ก็โอเคครับเป็นถ่านทั้งหมดนะฮะ แล้วก็บรรจุกระสอบได้ทั้งหมด24กระสอบนะครับ ก็ถือว่าอัดไม้ได้เต็มที่เลยนะ ก็โอเคครับ นำมาให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะครับเตาขนาด 3,200 ลิตรตัวนี้ทำงานได้ จริงนะครับเผาวันนี้พรุ่งนี้เปิดเอาถ่านได้นะครับ ก็ เตาต่อไปนะครับก็จะเดินทางไปที่ จังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ผมเดินทางมาที่อุดรแล้วก็มาเผาให้ดูเลยนะครับ โอเคครับถ่านสวยงามมากก็ขอขอบคุณลูกค้าที่จังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนเลยครับ ช่วยผมได้ดีมากทีเดียวนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ